ซ้ำอ่าสวัสดีสำหรับผู้ชมผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมอีกแล้วเพชรไดมอนด์จาก พี ดี ที วี นะครับ อ่า วันนี้เราจะมาเล่นในเซิร์ฟ minez นะครับ อ่า เราก็มีแขกรับเชิญก็เพื่อนผมคนเดิมอ่ะ คุณโบ๊ทเดสตรอยเยอร์ครับที่เปลี่ยน
เออ
skin เรียบร้อย
เอาแต่ จะเปลี่ยน skin นะครับ เพราะว่า skin นั้นผมโดนแบนเป็นแบบโดนแบนในเซิร์ฟเดียวแล้วครับ
ครับ
อ่าวันนี้ก็มาแนะนำเซิร์ฟอะไรครับ
ก็ minez ครับ ก็ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะมี mod อยู่หลักๆ คือ mod ปืน แล้วก็ mod เอ็น พี ซี mod
Smart Moving นะฮะ
ใช่แล้วก็ Smart Moving นะครับ ที่ผมขาดไม่ได้เลย อ่า นี่นี่คือ Smart Moving นะครับ แล้วแต่นะบางคนเขาจะกด Control เป็นการ อันนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการปีนใช่ไหมแต่ผมกด
ใช่
R เป็นการปีน อ่าแล้วผมจะมาแนะนำระบบของเซิร์ฟบางระบบนะ
ใช่
นี่คือระบบแจกไอเทม คือคุณเดินเข้าไปอย่างเงี้ย
ปึ๊บอ้าว
ผมเดินไม่ได้
fail
ผม fail ครับ
fail เพราะมันมันแจกไปแล้วครับพอได้ไปแล้วมันก็ได้แค่หนึ่งครั้ง
fail มันแจกไปแล้วครับ อ่า คุณจะได้พีเก้าสิบ นะครับ
ทุย
แจกแจกเรื่อยๆครับ แจกเรื่อยๆ และอันนี้ครับ เป็นสิ่งที่ใช่ครับ
ที่แลกของนะ
สิ่งที่โบ๊ทกับผมชอบชอบกันมากเลยมันแลกกันบ่อยๆมาก
เอาเนื้อซอมบี้นะครับมาแลกผมก็แลกชุดจนครบเซตเลยเดียว
ใช่มาแลก อ่า แล้วก็จะมาแนะนำเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า ตรงนี้ครับ มาตะลำมา
อะไรโบ๊ทโบ๊ทอยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับโอ้โห
อยู่ไหนอะ
เนี่ย
ไหนอะ
โอ้ตายสงสารตกแจกของเลยฮะ
โอ้อ่า
อ้าว ตรงนี้ก็เป็นนี่นะครับ
เดินผ่าน
คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมชอบเซิร์ฟนี้ตรงนี้แหละครับ
อะไร
สามารถที่เสนอกิจกรรมหรือระบบใหม่ๆ อะไรใหม่ๆได้ที่นี่นะครับ
ใช่ครับตอนนั้นผมไปเสนอปืน สามจี แล้วก็การขี่ม้าแล้วก็รถใช่ไหม
ใช่แล้วตรงตรงข้างในนี้ก็จะมีที่เก็บของครับ
ใช่ครับ
Ender Chest นะครับ
ใช่ครับมาดู ของอันนี้ครับหมูมีอาร์คมี
Ender Chest
เอ เค เจ็ดสี่ เพียบเลย คลังแสงดีๆนี่เอง
พวก อาวุธอาวุธปืนกลเยอะก็ไม่ต้องสงสัยครับ
ปืนกลในพี บี อย่างนั้นเลย
แล้วตามมาครับ
แล้วก็นะ เออใช่ผมลืมแนะนำระบบนี้ ถ้าถ้าไม่นั้นคนงงกันมาก อ่า
ใช่ครับ
เนี่ย ถ้าคุณตกจากที่สูงอ่ะ เหมือนโบ๊ทอ่ะ เมื่อเมื่อตอนเมื่อกี้ ตกกระแทกขาหักก้นจำเบ้าแบบเมื่อกี้เนี่ยเอา
แต่ผม มันจะทำมันจะติดสถานะ slowness
นี่กระดูกนะครับ นี่กระดูกเหรอ
กระดูกสีกระดูกก็อาจจะเป็นกระดูกที่เน่าแล้ว
เอากระดูกไก่มาใส่ตรง โอ้ยทรมาน
อันนี้ก็จะเป็นขวดขวดน้ำตอนตอนนี้อัปเดตแล้วไม่ไม่น้ำไม่จำเป็นแล้วนะครับ
แล้วนี่ขาด คน ใช่ น้ำไม่จำเป็นแล้ว
ตอนแรกหลอด อี พี นี่จะเป็นค่าน้ำนะครับ
ใช่ แล้วก็สเต็กก็หิว
ซึ่งมันก็ถูกปรับแล้ว
แล้วนี่ก็คือการฮิว และตัวนี้ครับเป็นเป็นการที่ฮิวให้เพื่อนคนอื่นได้
ใช่ผมก็งงตั้งนานมันเอามาทำอะไรวะ
เนี่ยเหมือนอันเนี้ย นั่นดิ แล้วกระดาษนี่เช็ดเลือดนะครับ
สิ่ง เอาเอาไว้แบบเวลาติดสถานะ
ตอนแรกผมนึกว่าอะไรแล้วนึกว่าเช็ดก้น
ติดสถานะ bleeding นะฮะอ่า นี่ก็จะเป็นเพิ่ม เลือดนะเพิ่มเลือดนะครับได้เยอะมากพอสมควรเลยเอ
ใช่ครับ เราเราก็จะโปรโมทเซิร์ฟกันไปเรื่อยๆแล้ว
เม็ดคิดนะฮะ
แล้วก็จะมาเล่นใน part ที่สองให้ดู
ครับนี่ก็เป็นภาพโปรโมทนะครับลงลาวาตอนนี้ก็ไม่ตายนะครับ
อ่านี่ครับผมจะมาอะไรให้ดูอันนี้ครับ นี่ก็คือ ระบบ ที่เขาไม่ อ่าเอา เป็นของแบรนด์เป็นระบบของแบรนด์นะครับ อ่า ก็มีชุดเกราะของทหารแล้วก็เนี่ยออกมา แล้วผมไม่เข้าใจมันจะมันจะ
แบนดิน
แบนดินทำไม
<laughs> นี่นี่ของแบนต้องแจ้งแอดมินนะเนี่ย
เออ
เพชร
เดี๋ยวผมเจอ <laughs> เพียบเลย
แจ้งแอดมิน
เดี๋ยวแอดมินก็จะแบนพวกเราก่อนไหมเนี่ย
อันอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับเออพิกัดของโหดนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า ซึ่งผมก็ไปไปเนี่ยมาแล้วผมไปที่เดียวครับคือ
อ่า ใช่ใช่ครับ
Health Tree นะครับเป็นสิ่งที่ดี
ใช่ อ่า ผมจะบอกเลยครับ สำหรับคนที่ อะไรดูแบบแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องว่าจะไปไหน ให้เข้าไปที่เว็บของเขาอ่ะไม่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ลิงก์ลิงก์ไว้ใต้ description นะ
เออ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ครับ มันจะเป็น map ของเขา แต่ map จะดูยากนิดนึง ถ้าไม่ถ้าใครไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็คือสุ่มจุดเกิดนะครับ
มันจะมัน
คือคุณจะสุ่มที่ไหนก็ได้
ถ้าก็กลัวตายตอนออกอย่างนี้นะเพราะทางออกจากเมืองก็มีสองสามสามทางใช่ไหมสามทางเพชร
สามหรือสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่จะไปนั่นมามาตรงนี้ครับมาห้องรวมบอสนะฮะ
เออใช่ครับ ลืมครับลืมลืมลืม
เดี๋ยวเพชรเพชรเพชรมาเก็บของให้หมดก่อน
ต้องเก็บเหรอ
ไม่เราจะไปลงไปห้องรวมบอสกัน
ของผมพึมเลยโบ๊ทผมเก็บไม่ได้อ่ะ
จะไปห้องรวมบอสซะหน่อย
ไปไงอ่ะ ของเพียบเลยไปไม่ได้แล้วครับ
โอเคโอเคมาตรงนี้ก็ได้
มามานี้ครับ
นี่จะเป็นเนี่ยครับเป็นเหมือนกับรวมบอสต่างๆไว้นะตรงนี้ยอด
ใช่ครับ มีผู้สมเฝ้าทรัพย์ซึ่งผมเจอแหละตอนนั้นแต่ผมไม่ตาย ผมหนีออกมาขโมยของเขาแล้วก็หนีออกมา
เดี๋ยวผมหลุดอ่ะ
หลุดเหรออ่ะเดี๋ยวรอคุณโบ๊ทแป๊บนึงนะยมทูตเนี่ย
ตัดตัดคลิปก่อนเลยตัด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 คลิปเลยตัดคลิป
สิ่งที่ จะได้ตัดเหรอตัดคลิปตอนที่โบ๊ทเข้ามาครับ อ่าเมื่อกี้เกิดอาการ fail นิดนึงนะครับ คุณโบ๊ทเขาหลุดออกจากเกมเฉยเลย
อ่าอันนี้เป็นบอสที่ผมฝันใฝ่ฝันอยากไปตีมันนะฮะ
อ่า โดนมาตีก่อนเลยดิ อ่า นี่ก็คือของที่ drop ออกมาจากตัวบอส หนังกระติก แล้วก็อะไรเนี่ยฮะ
มานี่ก็นี่มันบอส The Hulk ใช่ไหมเฮ้ย
เดี๋ยวฮะเอ้ย
มาตรงนี้ครับ
แล้วเราตอนนั้นเราเจอกัปตันอเมริกาไหมเขาไม่ไม่
ยังยังมันมันเป็นบอสอัพมันเพิ่งบอสอัปเดตครับ
อ๋อ เป็นการแก้ไข นี่ก็คือนากาหรือพญานาคของเรา
ตามมาตามมาฮะ
อันนี้ไอ้นี่นี่คือบอสที่ผมใฝ่ฝันเนี่ยวูล์ฟเวอรีน
นี่เป็นสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดในจักรวาลนี่ครับ
ผมไม่อยากลงครับเอาจริงๆครับผมของตึมเลยครับ
นี่นะครับ ดูผมเอาไว้นะครับเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมใส่ชุดเกราะอยู่ไปไปไปเถอะ
ไปไปไป
แต่ของหายหมด ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็ตกของตกแล้วไม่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 ให้คืนนะครับเกรียน
ของตก ไม่ไม่คืน คือ ไม่ไม่ใช่เกียร์นะครับ คือเป็น Survival minez หรือ
เซิร์ฟเวอร์เกิน
ง่ายๆคือ WarZ ครับ อ่า
อันนี้ก็เป็น top top kill นะฮะ
จะจะ บอกกฎให้นะครับ กฎกฎก็คือหนึ่งห้ามขอ โอ พี จากแอดมินแบน หรือไม่ก็โดนโดนขังคุก
อันนี้ครับได้แล้วครับนี่ครับของฟรีจะมีดังนี้นะครับคือ
ใช่เออเนี่ยผมเดินเข้าไปให้ท่านผู้ชมดูเลย เฮ้ยแจกดิ
ได้ไหม
ทีนี้ไม่แจก
อ่ะ ผมบอกให้ก็ได้ผมบอกให้ก็ได้นี่ครับมันจะ
ทีนี้ไม่ ทีนี้ไม่แจกอ่ะ
จะมีเอ็มเก้า
ทีตอนนั้นผมไม่ถ่ายแจกจัง
เอ็ม เก้า Armor นะครับสามแม็กด้วยกันแล้วก็สเต็กหนึ่งชิ้นแล้วก็ปืน เอ็ม เก้า หนึ่งห้าห้าเจ็ดนะฮะ
แต่ก่อนแจกพี
แต่ปืนที่กากที่สุดในเกมนี้นะฮะ
แจกแต่ก่อนแจก พี เก้าเก้า ไม่ใช่ พี เก้าศูนย์ ระบบของ
อันนี้ก็
server มีอะไรอ่ะคุณโบทเอ้ย พี วี พี เออใช่ใช่ไหมมันเรียก P
เป็นสถานที่ที่น่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ตอนแรกผมไม่รู้นี่ผม
เอาจริงนะระหว่างระหว่างซอมบี้กับ player ผมกลัวอะไรมากที่สุดผมเจอเพผมกลัว player
นี่นะฮะน่ากลัวมากอ่าแล้วใครแบบเออขาหักแล้วไม่ไม่มีกระดูกหรือว่า
นี่ครับนี่ งานงอกเลยครับ
เลือดเลือดหรือเดียวก็สามารถมาตรงนี้ได้อ่ะเอาอะไรครับ
งานงอกอ่าผมบอกมี sprint มีการแบบเหมือน Assassin's Creed อะคือสามารถเนี่ยเห็นไหมครับ
ใช่ครับมามามาตรงเพิ่มเลือดครับ
เอาผมผมสอนเลยแล้วกันนะสำหรับบางคนอะถ้ากดเข้ามามันจะเนี่ยถ้ากด
ตรงนี้นะเป็น
shift กด R มันจะการคานแล้ว
อ่า
การกด shift แล้วก็กด กระโดดจะเป็นการพุ่งตัวขึ้นไปจะสูงขึ้นนะครับ อ่าแล้วส่วนนี้ก็คือ หมอ
ฮะ เอามาเลย
เนี่ยคุณบัวเขามีปัญหาทางนี้นี่ก็เขาจะรักษาเรานะครับ
หมอหมอมันจะมีเมืองหนึ่งที่มันหมอมันไม่รักษาเรานะ
หมอกวนมาก จะมีจะมี
มันบอกว่าเข้ามาใกล้
จะผมไม่แน่ใจมันมีเมืองสามเมืองหรอแต่ก่อนมีสามเมืองนะครับ แต่มันมีเมืองเมืองหนึ่งหมอบอกมาใกล้ๆสิผมมาใกล้ใกล้จนฝังเข้าไปในตัวหมอแล้วอะ
ๆมันมันไม่เห็นรักษาเลย
มันมันไม่รักษาเลย
โอเค
อ่านี่นี่อ่าผมจะมันมีเส้นทางสามทางอันนี้คือเส้นทางแรก
ว่ายน้ำไป
ว่ายน้ำไปลำบากมาก จะไปเลยผมไม่ไปและตรงที่น่ากลัวที่สุดคือผมไม่อยากไปไม่ไม่ไม่ไปเลยคือไม่ชอบไปเลยไปสามครั้งแล้วเลิกเลย
ไม่ไหม
มันคือ ตรงนี้ครับ
อ่ะอ่ากลับมาแล้ว
ตรงสะพาน ตรงสะพานนะครับ
อะไรตรงไหนมายังไงก็หมดแล้วมันจะมีสี่ทางนี่
สะพานสะพาน
ตามจะมีใต้สะพานด้วยนะฮะ
มีเหรอ มีใต้สะพานคือใต้สะพานอะเขาบอกว่าอะไรเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งคือไปนะครับแต่ว่าไปไปทีก็โดนดักทั้งสองทางอ่ะ
เป็นทางที่น่ากลัว และทางที่ปลอดภัยที่สุดมาทางนี้ฮะ
อืมที่ปลอดภัยที่สุดอ่ะผมคิดนะ
ผมไปตลอดเลยครับตรงนี้ไปกับเพชรตลอดเลย ไปซุ่มเมืองนั่นนะฮะเพราะผมเป็น sniper อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ผมเจอ Barrett เมื่อไหร่นี่ทั้งเซิร์ฟไม่ล่มแน่นอน
ก็ถือว่า ก็ถือว่าเล็งเล็งแม่นนะครับตอนนั้นเล็งโดนเกือบโดนหัวเพื่อนตัวเองแหละ
โอ้ยอย่าพูดถึงครับ
ว้าว หัวใครวะ
อะไรที่มันผ่านอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ลืมไปแล้ว
อะไรอะหัวใครอะหัวใครปุ้ง งานงอกไงยิงโดนหัวไปไหนครับ
เฮ้ย นี่ครับนี่ก็เป็นทางที่นี่นะฮะ
เอ้ยนี่นี่ร้านขายของใช่ไหม มามาซื้อขายตรงนี้ได้
อันนี้เป็นอันนี้เป็นตลาดนะฮะตลาดสนามเป้า
ตลาด
ซึ่งจะมีบีคอน
ไม่ไม่มีไม่มีพ่อค้าไม่มีแม่ค้าผมโดของได้นะ อ่านี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนี่ก็คือทางออกอีกทางนะแต่ปกติพวกผมจะไม่เดินตรงไปอย่างเงี้ยพวกเราจะเดินอ้อมไป
ส่วนใหญ่แล้วเราจะว่ายน้ำออกออกทางขวา
ใช่นี่ครับมันจะเขียนว่าออกจาก safe zone แล้วแล้วระวังด้วยนะโอ้น่ารักมากพูดและอุ่นใจ
เป็นห่วง ห่วงเราด้วยอ่ะสุดยอด
อ่ามีระบบอะไรครับ อ่าใช่เดี๋ยวผมจะแนะนำการ
อ่ะ
warp นี่ครับให้กด warp C A R M I
เป็นเมืองนะครับเป็นชื่อเมืองตามเป็นชื่อเมืองมันก็มีเมืองเดี๋ยวไม่บอกไปบอกกันก่อนว่ามี
เป็นเป็นชื่อเมืองก็คือก็คือเมือง ก็คือเมืองนี้ครับ
safe zone อื่นไหมนะตาม
มี ใช่ครับแต่ว่า ห้ามกด spawn นะ spawn มันไม่ติดนะ ถ้าถ้าเผลอวิกฤตเฮ้ย spawn spawn เฮ้ยมันไม่ติดไม่ติด
เกมเต็มแต่ว่าผมไม่ชอบระบบว่าตอนนี้ว่ามันต้องรอห้าวินะฮะ
ใช่ห้าวิมันจะให้เราตื่นเต้นเลยนักหนา
แบบซอมบี้มาเพียบเลยกดวับห้าวิเบื่อตาย
กระสุนกระสุน ห้าวิตูมตายอ่า ก็มีระบบ
อ่ะตรงนี้นะใครเล่นไม่เป็นมาตรงนี้ฮะมาตรงนี้นี่ครับกดคลิกขวาที่ตัวนี้ครับ
อะไรเงี้ย อ่าใช่ ท่านเอล ตัวอะไรอ่ะปุ่มบังคับประมาณนี้ครับเนี่ย
อ่า ก็จะมีบอกเลยครับ
อ๋อใช่เนี่ยสำหรับบางคนไม่รู้การ
แก๊ง
reload กระสุนเมื่อคุณยิงกระสุนไปแล้วคุณสามารถ reload ด้วยการกด F อืมก็
แล้วอีกอย่างนะระบบนี้ผมชอบเลยระบบแก๊งนะฮะ
ฮะ อ่า
แก๊งนะฮะ
อ๋อใช่เออแก๊งนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์
ทีมอะทีม
เห็นเห็นชื่อคุณโบมนะครับนะครับ Dead Bigger อะไรสักอย่างนะ Evil นะ Evil เนี่ยผมเขียนจุดนะ
คือดีโฟครับ
จุดเห็นไหมครับ Evil C A D D
ยูเซตนะฮะ
มันคือแก๊งนะครับชื่อแก๊งชื่อ
อ่า
Evil ก็บ่งบอกแล้วชั่วร้าย
จริงแก๊งแก๊งแก๊งเรามีสามคนนะแล้วก็มีเดชิคเก้นอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ คือคุณโบมเนี่ย คือเขายิงคน บริสุทธิ์ตายต่อหน้าต่อตาผมเลย
<laughs> ก็คุณบอกให้
คือเป็นอะไรที่แบบทรมานใจมากเลย
บอก บอกให้ยิงอ่ะโอ้โห
ไม่คือตกใจเฮ้ยคนคนคนจริงปุ้ง
กด
headshot
ใครจะรู้ว่ามันแบบ
มันคนดีเปล่าเอาจริงๆนะผมบางที
จำมัน จำวันนั้นได้อยู่เลยตอนที่แบบเฮ้ยคนคนพวกนาย
ใช่ มาใครใครเจอพวกเรานะให้ให้
ไอ้เป็นไงครับโจก็ข้อมาแล้วเดี๋ยวดูกันเนาะเราเล่น
คุณโจออนมาแล้วครับเราเราเอาผมผมพูดคนเดียวนะพูดกับท่านผู้ชมนะอ่าใครเจอพวกผมนะครับก็สามารถทักได้ว่าเฮ้ยพวกนายพวกนายอย่าวิ่งมาเฉยๆนะโบ๊ทกับผมไม่ได้กระหน่ำกระสุนใส่แบบตัวพุนเลยประมาณนี้ครับ
โอ้โหโหดจริงๆ
ส่วน
บอกเลยนะอย่าเข้าไปในเมืองคนเดียวนะครับเดี๋ยว
ใช่ครับนี่นี่ก็คือ
ถ้าจะเข้าถ้าจะเข้าเมืองตรงตรงที่ไปป่าตรง
อ่าผมจะแนะนำหน่วยของผมให้นะครับนี่ก็คือคุณคนซุ่มยิงผมนะครับคุณโบ๊ทนะนี่ก็คือผมขึ้นหน่วยยิงสนับสนุนนะแล้วก็คุณโจคือหน่วยกล้าตายของเราที่เป็นหน่วยที่ผมชอบที่สุดเลยมันวิ่งเข้าไปแบบ
ไปเลยครับ
ไม่กลัวไม่เกรงกลัวความตายเลย
ก็แล้วบอกอย่างนะครับถ้าถ้าถ้าใครเห็นผมอยู่ใน server ดีโคนะครับ อย่าเข้าไปในเมืองเออเมืองตรงเข้าไปในป่าครับตรงไปเรื่อยๆตามตามทางจะเข้าไปเข้าไปในเมืองเข้าไปในเมืองพิมพ์พิมพ์พิมพ์จุดห้าห้าตัวไม่งั้นผมจะยิงคนหัวแตกนะฮะ
สวัสดีครับ
อ้าว
อ๋อเพิ่งมาครับอ่า
เดด
คุณ
สวัสดีครับนี่คือเดดเอวิลเดดเดดชิคเก้นนะ
คุณ เดอะชิคเก้นนะครับไก่นั่นแปลว่าไก่ตาย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ